ไปมองอันแห้งมัน
สไลเดอร์
เออบอก
พี่โมลองโยกลองโยกแรงๆดิลองโยกแรง
คุณน้าเมื่อกี้หนูช่วยเลย
ลองโยกยกดีไหมบ้าง เอาชาใส่ก่อนเลยนะเอา
คุณคุณน้าเมื่อกี้หนูช่วยเลย
ๆโอ้หนูก็ช่วยเหรอคะ
เอาคืนมาเสมอบ้าง
เออ
บอสออกเออ
ทำนี้มันไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนคุณ
เออเป็นสีดีกว่าอย่างนี้เลย
ไปไป ไปหลักไป
นี่ครับ ดาว ไอ้ที่
มาแล้ว กูจะสร้างใหม่เหรอ
แค่ขยับเฉยๆลูก
พี่โม่ปาให้มาเร็ว พี่โม่มาปั๊มมันเร็ว
เอา แค่นี้เอง อุ้ย ทันตาเอาเอาใส่ใส่ข้างล่างนี่ใส่ข้างนี้นี่ ลองดูเลย
อ่ะพี่โมไปช่วยคุณแม่
อ่ะ
เดี๋ยวมันมาใส่เขาก่อนไง
พูดผมอันนี้ได้เหรอคะ
อ๋อ
พูดผมอันนี้ไหม
ค่ะลูก ผมค่ะผมให้น้องหน่อยมันจะโยกไหมคะ
ผมไม่ก่อน
อันนั้นเราต้องใส่ลงมาใส่ใส่ข้างหลังเนี่ย
บัวมองนี้มันจะหลุด
ใส่ข้างนี้ใส่ข้างนี้ เป็นโรงเรียนช่องนี้ครับ โอ้เสียงคุณ โอ้เดี๋ยว
ตัวนี้เป็นอย่าง
นี่
นี่นี่นี่ของต้องสไลด์เดี๋ยวลงไปใส่ใจเลย
ใส่เลยเข้าเดี๋ยว
อืม
สไลด์เดี๋ยวลงไปอย่างเดียวแล้ว
พี่มิว test ไหม
นี่อะไร
ขึ้นไป test สไลเดอร์ไงคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายให้ดูอ่ะพี่มิวสไลเดอร์ลงมาสิอ่ะพี่มิวลองดูสิคะอ่ะหนึ่งสองเออได้แล้ว
แล้ว เอานี้นะ
ค่ะ อ่ะ
ถ้าสิพูดมือไปเจอป้ามองคุณเดโม
ลืม อ่ะลองดูสิ
มือดู
ว้าวมีโดด
โอ้นี่มันคัดตัวนี้อยู่สมพ่อว่ามันคือ
เออ
คือคัด
พอแล้ว
ที่มันคือต่ำต่ำ
นี่ เท่มากอ่ะ นี่ ไปเลย
ยันเหยียบเด็กไป
บอออกต้นนี้ต้นนี้สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ด
วันนั้นมันลุก เอากล้องไปแหละไม่หน่อยมันสัตว์เอง ลูกนี้